นะครับถึงหาดป่าตองแล้วนะครับ อ่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงนะครับขึ้นรถจาก บขสเก่าในเมืองภูเก็ตนะครับ ตอน สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะรถก็มาถึงนะฮะ วิ่งข้ามเขามา <laughs> วิ่งข้ามเขาขึ้นเขาลงเขามาเรื่อยๆนะแล้วก็มาจอดที่วงเวียนตรงนี้นะฮะอ่า ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ารถจากตัวเมืองภูเก็ตมานี่นะฮะอ่า ห้าสิบบาท นะห้าสิบบาทผมจะให้ดูว่าจุดจอดรถเนี้ยคือนะแถวซีเพิร์นบีชรีสอร์ทนะฮะ นะแล้วมันจะมีรถ จากป่าตองเนี่ยไปสนามบินด้วยประมาณทุ่มหนึ่งเดี๋ยวผมจะรอผมจะไปตอนทุ่มหนึ่งผมจะเดินหาดป่าตองเล่นก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้เลยฮะเนี่ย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  เห็นไหมฮะ ภูเก็ตสมาร์ทบัสเนี่ย ก็ตัวนี้คือเรียกว่าวงเวียนหาดป่าตองนะฮะป่าตอง bus stop นะฮะป่าตอง Beach Circle นะฮะไปมารินพลาซ่าแมคโครใน กระทู้สี่กองสามกองไปภูเก็ตวิทยาลัยโรงเรียนสตรีภูเก็ตขนส่งหนึ่งนั่นแหละฮะอันนี้คือ วิ่งเข้าเมืองนะ รถมาจอดที่ตรงนี้ละ เดี๋ยวปักบนไว้ให้นะ อ่า วงเวียน วงเวียนหาดป่าตองเขาละนะขึ้นรถมาขึ้นที่นี้ได้ถ้าจากหาดป่าตองจะเข้าเมืองก็รถห้าสิบบาทแล้วผมก็จะรอรถแถวนี้เขาบอกว่าถ้าไปสนามบินนะ ให้เดินไปข้างหน้านี้ไปเรื่อยๆรถจะมานะฮะถ้าเห็นรถแบบแบบอย่างเงี้ยก็ให้เรียกจอดได้เลยเพราะว่า เราสามารถเรียกโบกรถให้จอดได้ไปสนามบินก็หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะ หนึ่งร้อยบาท เครื่องบินออกสี่ทุ่มนะยังมีเวลาอยู่ตอนนี้เพิ่งจะหกโมงเย็นเองอาจจะมีเวลาอยู่ที่นี่ประมาณสักแป๊บหนึ่งรถไปสนามบินก็ น่าจะบริษัทเดียวนี่นะ สีนี้เลยนะแต่อันนี้เข้าเมืองนะครับ โอเคครับ นะแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผมนี่หาดป่าตองอันดามันนะโอเค